สวัสดีครับ อี พี ที่ สามสิบห้า วันนี้เรามาดูพื้นดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์เดือนหนึ่งปีมะโรงกัน ก่อนจะไปดูวันเดือนปีเกิดอยากแจ้งให้ทราบว่า ในการทำนายเราอ้างอิงวันเดือนปีเกิดจากปฏิทินหนึ่งร้อยปี สำหรับผู้ที่ไม่มีปฏิทินหรือไม่ทราบว่าจะหาดูปฏิทินได้จากที่ไหน ก็สามารถเพิ่มเพื่อนทาง คิว อาร์ Code แล้วทักมาสอบถามวันเดือนปีเกิดได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เดือนหนึ่งปีมะโรง ชื่อเสียงจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับเงินครับ มีเงินชื่อเสียงก็ดี ไม่มีเงินก็ไม่มีชื่อเสียง หาเงินเก่งใช้เงินเก่ง มีหัวในการพลิกแพลง คนที่มาเกี่ยวข้องจะเป็นคนดีมีศักดิ์ศรี ถ้าคบคนไม่ดีแล้วอาจจะมีภัยมาถึงตัว ในเรื่องของสุขภาพก็แข็งแรงดี กินอยู่เรียบง่าย รู้จักกินในสิ่งที่สมควรกิน รู้จักใช้ในสิ่งที่สมควรใช้ รู้จักอยู่ในที่ที่สมควรอยู่ อยู่อย่างมีวินัย เป็นคนมีเสน่ห์ พูดจาดี เป็นคนใจดี ชีวิตก็จะโฟกัสแต่เรื่องการสร้างฐานะ สร้างความมั่นคงในชีวิต แต่ต้องเข้าใจว่าทุกอย่างกว่าจะได้มายากเย็นเข็ญใจ ไม่ได้ได้มาง่ายๆเหมือนคนอื่นเขา อย่าท้อแท้ในโชคชะตา อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ใช้ชีวิตพอเพียงมีความสุขในปัจจุบัน สำหรับปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิด สุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกก็จะส่งผลให้ชีวิตจะกัดกุ้มเรื่องภายในครอบครัว จะสูญเสียความเชื่อมั่นไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก การพังที่น่าเสียหายกับหลายเรื่อง จะกังวลใจกับเหตุการณ์ที่ไม่ลงตัว และให้ระวังอุบัติเหตุด้วย ชะตาชีวิตของคนทุกคนถูกกำหนดมาแล้ว ว่าให้เราต้องเล่นบทไหน ผมเชื่อว่าไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ หากแต่ว่าถ้าเรารู้เท่าทัน วางจิตวางใจให้ดี ทำเหตุให้ดี ก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน สำหรับคนที่เกิดวันนี้ช่วงอายุที่ดวงตกมากที่สุดคือช่วง สิบแปดถึงสิบเก้า ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสอง และ เก้าสิบสองถึงเก้าสิบสาม คราวนี้เรามาดูกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี ช่วงอายุช่วงไหนบ้างที่ดวงตก ก็เริ่มตั้งแต่ สามถึงสี่ ขวบ สิบสี่ถึงสิบห้า สิบแปดถึงสิบเก้า ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบแปด แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสอง เก้าสิบสองถึงเก้าสิบสาม และ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิต ขอให้เข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติ อย่างวันนี้ผมอัดเสียงอยู่ก็มีฝนตกฟ้าร้อง เราไม่สามารถห้ามได้ เรามองว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติ อ่าก็ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตให้เหมาะสม มีความสุขในทุกๆวัน ถ้าไปคิดมากในเรื่องอดีตเราก็จะทุกข์ หรือว่าไปกังวลมากในอนาคตเราก็จะไม่มีความสุข ขอให้อยู่กับปัจจุบัน ทำเหตุให้ดี ผลก็จะดี ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ